อืม
สมคำล่ำลือค่ะ
อื
อืม
ม
น่าจะเนี่ยเพื่อนแม่
หม้อแม่จูนรอบสองค่ะ อืม สลบ อร่อยสลบ คือเขาทำอร่อยอ่ะ โลหิต ไม่วูบ ตีนนี่คือว่าไก่ไม่มีอะไรเดินแล้วอ่ะ อักอัก เนื้อไก่ก็เป็นบริเวณส่วนน่องและสะโพก ตอนนี้นะคะแม่จูนบอกว่ารับ พันกว่าออเดอร์ต่อวันแม่จูนก็คือเสียชีวิตอยู่สาระสองแล้วรออยู่ตรงนั้น เขาส่งต่างจังหวัดแล้วนะห้องเย็นตรินส์
มารับถึงที่เลยนะ
อยู่ใกล้บ้านเรา
อร่อย
แต่
มะเขือ
เพื่อนแม่เขาสั่งแม่บรรยายอยู่จ้ะ อืม
สมคำล่ำลือค่ะ
อื
อืม
ม
น่าจะเนี่ยเพื่อนแม่นะบอกให้
สมคำล่ำลือเลือดค่ะเลือด
ยานะ
Spicy.
อ๋ออืม
ว่าเหรอ ก็ไม่ต้องจิ้มเด็ก
หม้อแม่ตุ๊กไม่ใช่ค่ะหม้อแม่จูนรอบสองค่ะอันนี้คือ episode สองแล้วนะคะ แต่ใช้หม้อบ้านแม่ตุ๊กค่ะ ปุดค่ะปุดอุ่นปุดหม้อแม่จูนค่ะต้องราดชุ่มๆแบบนี้นะคะแล้วก็ขนมจีนเส้นเล็กๆ อร่อย อร่อยตั้งแต่พริกแกงเลยแล้วก็กะทิสด ซึ่งกะทิสดเนี่ยต้องดูแลดีๆนะคะไม่งั้นจะบรูซวิลลิสบรูซแกสตันนะคะ หม้อแม่จูนรอบสองค่ะ อืม สลบ อร่อยสลบ คือเขาทำอร่อยอ่ะ โลหิต ไม่วูบ ตีนนี่คือว่าไก่ไม่มีอะไรเดินแล้วอ่ะ อักอัก เนื้อไก่ก็เป็นบริเวณส่วนน่องและสะโพก ตอนนี้นะคะแม่จูนบอกว่ารับ พันกว่าออเดอร์ต่อวันแม่จูนก็คือเสียชีวิตอยู่สาระสองแล้วรออยู่ตรงนั้น เขาส่งต่างจังหวัดแล้วนะห้องเย็นตรินส์
มารับถึงที่เลยนะ
อยู่ใกล้บ้านเรา
อร่อย
แต่
มะเขือ
เพื่อนแม่เขาสั่งแม่บรรยายอยู่จ้ะ อืม
สมคำล่ำลือค่ะ
อื
อืม
ม
น่าจะเนี่ยเพื่อนแม่นะบอกให้
สมคำล่ำลือเลือดค่ะเลือด
ยานะ
Spicy.
อ๋อ
ว่าเหรอ
อืม
ก็ไม่ต้องจิ้มเด็ก
หม้อแม่ตุ๊กไม่ใช่ค่ะหม้อแม่จูนรอบสองค่ะอันนี้คือ episode สองแล้วนะคะ แต่ใช้หม้อบ้านแม่ตุ๊กค่ะ ปุดค่ะปุดอุ่นปุดหม้อแม่จูนค่ะต้องราดชุ่มๆแบบนี้นะคะแล้วก็ขนมจีนเส้นเล็กๆอร่อย อร่อยตั้งแต่พริกแกงเลยแล้วก็กะทิสด ซึ่งกะทิสดเนี่ยต้องดูแลดีๆนะคะ ไม่งั้นจะบรูซวิลลิสบรูซแกสตันนะคะ